ลอตเตอรี่บ่
ลอตเตอรี่บ่ครับลอตเตอรี่บ่
ลอตเตอรี่บ่
ลอตเตอรี่บ่ครับ ลอตเตอรี่บ่ เออ
ออก เนี่ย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 ตามตับเนี่ยเอาปากไปเรียกให้นังตกใจตกใจ
มึงเสียงดังหลาย
เอา มันตกใจมันตกใจ โอ้ยโอ้ย งง พอใส่แว่นแล้วงง
อีหล่าใส่ลูก
ใจเย็นใจเย็นมันสิลมสิลมอบอบอย่าอบอย่า
โอ้ย ผิดทางลูกผิดทาง ผิดทางลูก
ไปไปไดโนเสาร์น้ำพีไป บัว เอาไดโนเสาร์มาให้น้องเล่นแน่ อืมบ่าว
ว่าเอ๊ะว่าเอ๊ะเอ๊ะ ว่าเอ๊ะเอ๊ะว่าเอ๊ะเอ๊ะ เก็บ
นี่บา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  ภาษายังบาบาบา เฮ้ยยายมาให้ยามา คือแบบมักว่าว่ายายวะ อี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 เห็นยาไหมได้ปะอี เล่นอยู่ผู้เดียวครับปากกันมา เฮ้ย ไปไหน ไปหาย่าบ่ ไปหาย่าบ่ ยายายาอย่าเรียกอย่าเรียกอย่าเรียก เออเห็นยังเขาปากเดียวเลย อืม
โอ้โหนึกว่าทอมครูซ นี่มันทอมซิน
มือศพ <coughs> โอ้ยแทมซิน
เฮ้ยเงี้ยวว่ะ
นางหนามนี้
คือว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปขายลอตเตอรี่แล้วเหรอ
เดี๋ยวแพงลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่บ่ครับ ลอตเตอรี่บ่
ไฟไม่เปิดเลยเปิดไหมไฟ
ลอตเตอรี่บ่
ลอตเตอรี่บ่
ลอตเตอรี่บ่ครับลอตเตอรี่บ่
ลอตเตอรี่บ่
ลอตเตอรี่บ่ครับ ลอตเตอรี่บ่ เออ
ลอตเตอรี่บ่
บ่เอาบ่เอา แม็กแม็กแม็กบ่เอาแม็กแม็ก
งูยังไงลังไงลัง ลอตเตอรี่บ่ครับลอตเตอรี่บ
ลอตเตอรี่บ่
่
นี่ไหมคะ
ลอตเตอรี่บ่ครับลอตเตอรี่บ่
ลอตเตอรี่บ่ครับลอตเตอรี่บ่
ลอตเตอรี่บ่ครับ
ลอตเตอรี่บ่
มันถึงเลย
ถือแท้แล้วหนึ่งเงินนี่
หัวออกหวยออก วันนี้รวยวันนี้รวย
หมูด้วยหมูด้วย
รวยครับรวยรวย
ทะลุเอ้ยอยา อบ อย่าไปกัดอย่าไปกัดแน่ โอ้ไม่เอาไม่ดอก
เดี๋ยวออนเปิดให้ซิ
ไอ้สิงห์เปิดเด้อ ไอ้บอลอยู่พี่ ไปใส่อีกไปไหน ไม่ไหนอ่ะ
เปียกตัวนี้
เอา
ไปถืออีหยังว่าคือเปียกหึ
นั่งถึงน้ำว่าเมื่อกี้
อีหยังไปชี้ไปไหน หนูชี้ไปไหน
ไปดูพ่อขายลอตเตอรี่ไหม
พ่อเองใส่แว่นดำไปขายลอตเตอรี่เนอะ ลอตเตอรี่ไหมครับ
อืม
ไปหาผันมือมือไปหาผันไป หาผันด้วย
ไปใส่แม่มันนี้
หืม ทิ้งเพื่อไปหาผัน
หัน
ผันไปหาผันเหรอ
เอาไง
ทางผีแบบ
ป่ะป่ะหาพันไปหาพันนะ
ผันเลยผัน
อืมหาพัน ไปหาพัน
ผันเลย
หันไปแล้ว
ผันผัน
พันไปสายอ่ะ
โอ๊ย อิสระยังอยู่ในคอเลยมีตกขาตกขา
ไปใส่มานี่มานี่
หืม
เหนียวมันนะ
ลม ลม
อ๊อบ
ลม
เอาไปอ๊อบ
โชยมา พาไปเก็บเห็ด
อืมจ้า อืมจ้า
ถามเลยคำถาม จ้าคำถาม
หันอยู่นี่
อีผันอยู่นี่
เอ้ยหันไม่หันพุ่น พูดไป
อะไร
อันนี้ฮันนี่
อ๋อฮันนี่ สิหนีหมาคนนี้บ่ทัน
เจอ
หืม
มาไปเลย ที่จะมากักมา
เดี๋ยวบางคนตัวหน่อยจะละอุ้มเป็นนักแขน
มานี่มานี่บัวมานี่
อืม ผมสมุสมัย
อันนี้ และอันนี้มา
ไหน
และอันนี้มาเฮ้ยไอ้อ่ะอ่ะ
อย่าไปตีรถอายลูก
อืม เชียร์บัวแล้ว มานี่มานี่มานี่
จ้าก่อนเร็วจ้า เออ อันนี้
นี่ทำอะไรอ่ะนี่
อันนี้สีอีสาน
นี่ฉันนี่สีสัน มานี่มานี่ นั่งลงนั่งลง โอ้ย เอาเอียงของแม่ยัง มายังยังยังมายังไปอยู่ อืม
อย่าง
เบิ่งบัว เหรียญน้ำหมา
มานี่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  มานี่มานี่มานี่ มานี่เร็ว มานี่ มานี่มานี่
ไปนี่มานี่เลยฮันนี่ทรายเต็มบ้านเลยเห็นไหม
ไปไป กวาดบ้านออกแล้วลูกกวาดบ้านออกแล้ว กวาดบ้านออกแล้ว
อยู่กับพันไป
มามาไปอยู่ไปไปหาผันไปหาผันไปหาผันก่อนผันอยู่นู่นผันอยู่นู่น ไปหาผันก่อน ผัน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  ผันผันผัน มันอยากกินหัวอาหารหัวอยู่ เอาหัวอาหารมาห้อย
ให้อาหารหมานะ หืม หืม ไหน ไหน
มันย่างตามบักปุย
ไหน
อีหยังยุงสมองเหรอ
ไหน
โอ้เสลดเต็มหน้าอกเลยวะ
อืม อืม
ตีตี ตีมัน เอาอุ้มเอา
หายมือ
เอาตบมือแปะแปะเอาตบมือ
ในบ้าน
มันอยากกินหัวอาหาร
มานี่แม่มันบ่เข้าไปดอก
เอาผีมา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  เอาผีเร็ว มันดมกินแมว
มันบ่เข้าไปดอกมันมันบ่มีผันบ่กล้าเข้าไป
มาพี่
มันมีหมู่ก่อน
มานี่ มันเข้าไปยัง
นี่
เข้าไปเฮียนในนี้ หากัดแมวด้วยนี่
มันบ่กัดแมวเขาดม
ไล่คือซื่อนี่ไล่เขา
อะไรซื้อมันบ่กัดดิ
อืม แต่
นี่เราไปติดตามนะครับ
ไผพันอยู่ใส่
กด subscribe กด subscribe สร้างสมใจสีด้วยนะครับอืมสวัสดีครับ
ก็มาให้จับแก้มเขา
แค่เขาสิบ่งาม
อืม มันคือไผ